สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 7 มิถุนายน 65 เนาะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะ วันนี้มันจะมีเฉพาะกิจปกติแล้วก็ VIP เลขจะมาคล้ายๆกันนะคะ เลขจะมาในกลุ่มแนวเดียวกันเนาะจะต่างกันเฉพาะพิเศษเด้อ เฉพาะกิจตัวเด่นก็2กับ5ตัวรองก็คือ1กับ4นะคะ ก็2 1 2 3 2 4 2 5 2 8 2 9 5 1 5 2 5 4 5 7 5 8 1 0 1 2 1 3 1 5 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 5 4 8 2 5 1 5 4 3 1 4 2 1 5 4 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ9กับ2ตัวรองก็คือ0กับ3นี่พิเศษมันจะต่างจากเขานี่เนาะ 90 91 95 97 98 20 22 25 28 29 01 03 06 08 09 30 31 35 3 36 108 136 795 251 แล้วก็806 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นปกติ ปกติตัวเด่นก็คือ5กับ8ตัวรองก็คือ6กับ9เนาะ 51 52 57 58 เราเน้นรูดตัวเด่นเนอะ80 81 82 84 85 87 61 62 63 68 69 91 93 95 97 98 VIP ตัวเด่นก็คือ5กับ2ตัวรองก็คือ8กับ1 51 52 55 58 59 21 24 25 26 28 81 82 85 87 89 12 13 15 17 19 3ตัวก็858 878 759 582 212 แล้วก็751เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง4แนวทางนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะรูดนี่เด้อ หรือจับหันซื้อเอานะ 95 59 92 29 28 82 25 52 เอาแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะเนาะ แต่ถ้ามันออกอย่างนี้มันก็ดีสิเนาะ แต่เมื่อวานของเราก็เข้า3ตัวตรงๆของปกติเด้อเมื่อวานนี้ นี่ VIP ของเราก็เข้าบนเข้าล่างนะ ปกติของเราก็เข้า3ตัวตรงๆเลยตัวรูดของเรานี่ เข้า3ตัวตรงๆก็707พิเศษของเราก็เข้า03หลุดแค่เฉพาะกิจเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเนอะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ